กมือขึ้น ให้กินเน้นยกมือขึ้นค่ะ คุณสาวรักษ์ส่งมาห้าสิบดวง อ่า เหยียบเลยเหยียบกระเป๋าเลยเหรอ คุณพลอยบอกว่าขอกำลังใจจากไอวาอัญญาได้ไหมคะช่วงนี้หนักหน่วงมาก ไอวาให้กำลังใจพี่เขาหน่อยเร็วจุ๊บหน่อย ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บได้ไหมไอวาไอวาไอวาทุจ้าได้ไหม ทุจ้าได้ไหมลูกทุทุจ้าพ่อพ่อหน่อย ได้ไหมคะ ยากจังเลยเนาะขอกำลังใจจากเด็กหนึ่งขวบอะพวกเรา จุ๊บจุ๊บหน่อยได้ไหมลูก ส่งจุ๊บหน่อยได้ไหม มีใครส่งจุ๊บให้พ่อได้มั้ง อ่ะสู้ๆนะคุณพลอย คุณ เหวาเหวเหว ดับเบิลยู เอ อี โอ นี่คุณจะต้องอ่านว่าไงอ่ะ ว Y Y O <laughs> ดับเบิลยู เอ อี โอ ควรจะอ่านว่าไง
ไม่รู้อ่ะ มันเป็นตัว สะกด A E I O U มันก็มีสามตัวแล้วนะ
ปกติไม่ค่อยเห็นใครเอา เอาสระ มาติดกันสามตัวไง
มานี่มามีมามีปูให้
คุณดาวนี่ส่งมาสิบดวงครับคุณอ๋อส่งมาสิบดวง คุณ พงพัฒน์ส่งมาสามสิบห้าดวง
มาเดี๋ยวมามีเปิดมามีทำให้ไงน้องออกไปก่อนสิ อัญญาลุก
อัญญามานี่มาหาพ่อนี่
มันจะนอนอย่างเดียวเลย
อัญญาเดี๋ยวก่อน
อย่า
อัญญามาหาพ่อก่อนเน่เน่มานี่มานี่มาหาพ่อก่อน
ให้มามีปูให้ก่อน
นี่กันลุกขึ้นก่อนลูกเดี๋ยวได้กิน ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นี่นี่นี่ นี่นี่อ่านอนตรงนี้ แล้วพี่พี่ช้างหายไปไหนคนนึง มาแล้ว
อ่ะมาแล้วเดี๋ยวพ่อพ่อต้องออกไปแล้ว เอานอนโป๊ะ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 กินเน้น
ปุ๊
มา
อัญญามาเร็วนอนค่ะ
คุณลักติยาส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
โจโจ้โจโจ้ กินนมไงอ่ะแล้วขวดนมหนูอยู่ไหนอ่ะ
อ่า วันหลังนี่คือไลฟ์ตอนเช้ากันดีกว่าเนอะ
บีมแล้วขวดนมอัญญาไปไหนอ่ะ
หมวหมอนทับอยู่อ่ะหมีไอ้ ช้างนี่แหละ
หรอ
อืม
ไม่มีเนาะ
อยู่แถวๆนั้นแหละเมื่อกี้เขาถืออยู่ เขาถือเองอ่ะ อ่ะอ่ะเธอถือมา เดี๋ยวเรา อัญญามานี่ลูก
อัญญาหนูเอาขวดนมไปไว้ไหน
ขอบใจนะ
อุ้ยหัวโป๊ก
โอ้โห
เนี่ยเขาบอกหัวโป๊กเมื่อกี้เขาทำหัวเขาโป๊ก
โอเค
อ่ะเปิดให้เขาด้วย <laughs> ทาสในเรือนเบี้ย พ่อนะไม่ใช่ลูก โอเคอ่ะไปมามีโอเคละ
อ่ะโอเคต้องไปแล้วทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู มามารับกำลังใจหรือว่ามา <laughs> จะเรียกว่าอะไรดีอะมาส่งดาวให้ ทุกคนนะครับบ๊ายบายได้ไหมลูกบ๊ายบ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 ายหน่อยบ๊ายบายบายบาย บายบาย โชคดีนะทุกคนขอให้มีเช้าที่สดใส โอเค บ๊ายบายครับ